สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ในช่วงครึ่งปีแรกตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน เราก็มาถึงปีสุดท้ายกันแล้วค่ะ ปีกุนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรก ผู้ที่เกิดปีนี้ ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเราศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยจะมีหรือเปล่า จะมีคดีความหรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นไหมหากมีจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้งบางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ เอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle ออนไลน์ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง หรือใครสนใจอยากจะเรียนแบบเจอตัวเป็นๆ มาดามกำลังเปิดสอนศาสตร์แปลกศาสตร์ใหม่คือศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนที่มาดามคิดค้นขึ้นมาเองที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นกำลังจะเปิดสอนในวันที่ 10 มกราคม ปีพุทธศักราช 2564 นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาจบแล้วสามารถขอใบประกาศจากทางสมาคมได้เลยนะคะ ใบประกาศ มหัศจรรย์โดมิโนเป็น 2 ภาษาคุณสามารถใครที่ เกิดอยากที่จะไปดูดวงต่างประเทศ เราสามารถยื่นให้เขาดูได้ว่าเรามีใบประกาศของ ใบประกาศสากลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะเรียนติดต่อทัก inbox มาดามมาได้นะคะ มาดามเปิดสอน ตั้งแต่ เปิดสอนทั้งหมด 6 สัปดาห์จบนะคะ คอร์สของมหัศจรรย์โดมิโน และช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรโมชั่นอยู่นะคะ ตั้งแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาดู จนกระทั่งถึงวันที่ 20 ธันวา ปีพุทธศักราช 2564 ใครสำรองที่นั่งเรียนในตอนนี้ได้รับส่วนลด 1,000 บาทนะคะ แล้วในรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษที่มาดามทำหนังสือพร้อมโดมิโนคู่กันในราคาที่ 900 บาท แต่ใครที่อยากจะได้ว่าหนังสือต่างหากแล้วโดมิโนสั่งทำซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณเลย อย่างเช่นว่าลงฉายาของคุณไปที่กล่องโดมิโนแล้วก็โลโก้ที่คุณต้องการ บางคนก็พระพิฆเนศพระศิวะ หรือว่า พระแม่อุมา หรือจะเป็นอักษรโอม หรือจะเป็นพญานาคอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการ ก็สามารถที่จะลงไปที่หน้ากล่องนั้นได้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคุณเอง โดยที่สั่งทำค่าโดมิโน 1,700 บาท อันนี้โดมิโนสั่งทำค่าหนังสือต่างหากอีก 400 นะคะ สนใจแบบไหนทัก inbox ไปคุยกับมาดามได้เลย เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ผู้ที่เกิดปีกุนว่าจะเป็นอย่างไรขอสับไพ่ก่อนนะคะ ขออนุญาตผู้ที่เกิดปีกุนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกนี้บอกได้เลยว่า ให้รีบกระตือรือร้นนะคะ อะไรที่เข้ามาเนี่ยคว้าไว้ก่อนเลยนะคะ มันเป็นช่วงที่เรียกว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆ และโอกาสดีๆเนี่ยเวลามันเข้ามาเนี่ย มันจะเข้ามาแค่ช่วงแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเวลาที่มันผ่านเลยไปแล้ว คุณจะไม่สามารถเรียกร้องมันกลับมาได้ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนในช่วงครึ่งปีแรกนี่คุณจะมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามา แต่บางทีคุณอาจจะมองข้ามมัน เพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่มันเป็นโอกาสที่เข้ามาคว้าไว้ก่อน แล้วก็ลงมือทำไปก่อนเลย จะดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยรายได้จะเป็นยังไง ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรคุณจะมองไปที่ผลประโยชน์ก่อนเลยนะคะคุณจะมองไปที่รายได้ค่าตอบแทนก่อนเลยว่าคุ้มค่าไหมได้พอกับที่คุณต้องการไหมหรือว่าอันนี้ทำไปแล้วมันไม่คุ้มค่าคุณก็จะไม่เอาเพราะฉะนั้นรายได้คุณจึงดีนะคะคุณมีโอกาสที่จะเลือกที่จะทำแล้วก็ได้รายได้ที่ดีด้วยทีนี้เราจะมามองถึงค่าใช้จ่ายล่ะเป็นยังไงค่าใช้จ่ายเนี่ย อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าชอบแต่งตัวนะคะหมดไปกับการแต่งตัวความสวยความงามซื้อนู่นซื้อนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงก็ชอบแต่งตัวหมดไปเรื่องกับความสวยความงามแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะหมดไปกับสิ่งที่คุณชอบอย่างเช่นว่าถ้ารักรถก็แต่งรถถ้ารักบ้านก็แต่งบ้านนะคะมันก็จะกลายเป็นว่าสิ่งไหนที่คุณรักคุณก็จะไปเปลืองเงินกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าสำหรับผู้ที่เกิดปีกุน เกิดว่ามีเรื่องเดือดร้อนล่ะจะไปพึ่งพาใครได้บ้าง พี่อาจพี่น้องพึ่งได้ไหมคุณพ่อคุณแม่พึ่งได้ไหมหรือจะไปพึ่งพาเพื่อนฝูงหรือว่าเจ้านายจะพึ่งพาได้ไหมเรามาดูถึงเรื่องญาติพี่น้องสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนญาติพี่น้องพึ่งพาได้นะคะเพราะว่าเขาก็มีความเป็นอยู่ที่โอเคอยู่แล้วถ้าเกิดเราเดือดร้อนจริงๆเขาก็ช่วยเหลือเราได้แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่อยากจะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณแม่คุณแม่พึ่งได้ไหมคุณแม่พึ่งไม่ได้นะคะอาจที่เราอาจจะเคยปีนเกลียวกับเขามาจนกระทั่งเหมือนกับว่าแม่เรากับเราไม่ค่อยกินเส้นกันเพราะฉะนั้นเวลาเดือดร้อนไปขอพึ่งพาจากคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยโอเคนะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนนะคะ แต่สำหรับคนที่ คิดว่าจะไปพึ่งพาคุณพ่อคุณพ่อพึ่งได้นะใครที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยคุณพ่อเป็นคนที่รักลูกนะคะรักลูกรักครอบครัวคอยส่งเสริมคอยช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อยังอยู่ก็พึ่งคุณพ่อได้แต่พึ่งคุณแม่ไม่ได้แต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่จากไปหมดแล้วแล้วก็ญาติพี่น้องก็ไม่มีตัวคนเดียวเราจะไปพึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนที่คบกันรักกันมา บอกได้เลยว่าเพื่อนฝูงอ่ะเขาก็กำลังมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะคะเราก็เลยพึ่งพาเขาไม่ได้ทีนี้เราก็มาดูถึงว่าสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่จะไปขอเบิกเงินกับเจ้านายก่อนล่วงหน้าหรืออาจจะไปทำเรื่องกู้ยืมบริษัทเจ้านายจะโอเคไหม เจ้านายเขาให้อยู่นะ เขาให้อยู่เหมือนกันแต่บอกได้เลยว่าถ้าเขาให้คุณเนี่ยคุณจะต้องมีข้อตกลงแบบชนิดที่เรียกว่าคุณเสียเปรียบอย่างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้น ทางที่ดีแล้วตัดสินใจดูดีๆก่อนนะคะว่าถ้าเราเกิดว่าไปกู้ยืมบริษัทแล้วบริษัทมีข้อตกลงต้องอ่านให้ดีๆนะคะว่า เราเสียเปรียบมากไหมถ้าเราเสียเปรียบมากเนี่ยวันหนึ่งข้างหน้าที่เราจะไปร้องขอเนี่ยเขาจะไม่สนใจเราเลยนะเพราะฉะนั้นเจ้านายเขาจะไม่ค่อยสนใจกับตรงจุดนี้ของคุณเท่าไหร่นักนะคะ ควรดีที่สุดเลยควรช่วยเหลือตัวเองนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าแล้วไม่ต้องไปเป็นหนี้บุญคุณใครด้วยทีนี้สำหรับใครที่มีเงินทุนมีเงินก้อนอยู่สักก้อนหนึ่งอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นของเราเองเพื่อที่จะหารายได้เสริมเพิ่มให้มากขึ้น เพราะว่าเป็นจังหวะที่เรียกว่ามันมีโอกาสที่จะได้กอบโกยและในช่วงครึ่งปีแรกควรที่จะไปทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีในที่นี้มาดามมองว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนเนี่ยควรไปทำอะไรที่มันไกลบ้านทำใกล้บ้านทำได้ไหมทำได้อยู่เหมือนกันนะถามว่าประสบความสำเร็จไหมมันจะประสบความสำเร็จแต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเราอาจที่จะไปทับเส้นคนอื่นเขาอาจจะไปทำอะไรที่ไปเหมือนคนอื่นเขาที่เขาทำอยู่ก่อนแล้วแล้วคนที่เราไปทับเส้นเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลเพราะว่าพอเราไปทำแล้วเราประสบความสำเร็จได้มากกว่าเขามันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะมีเรื่องมีราวนะคะแต่รายได้ถามว่าดีไหมมันก็ดีอะนะคะมันก็ดีอยู่แต่คุณจะทนได้ไหมล่ะกับการที่คุณจะต้องมีปัญหากับเขาแล้วคุณอาจที่จะสู้เขาไม่ได้ด้วยเพราะว่าเขามีอิทธิพลที่ใหญ่กว่าคุณนะคะแต่ทีนี้สำหรับการที่ว่าไปทำไกลบ้านล่ะไปทำไกลบ้านอาจจะมีคนมาแนะนำคุณไปหรืออาจจะมีคนแนะนำว่ามาทำที่ตรงนี้สิที่ตรงนี้ทำเลดีกว่าแล้วมันก็จะทำให้คุณอะ มีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมาทำให้เรามีความสุขมากขึ้นแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่า ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะถ้าดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยมันมีโอกาสเลยว่าลูกน้องบริวารอาจที่จะ ยักยอกเราได้กว่าเราจะรู้อีกทีนึงอ่ะเขาก็อาจที่จะไปจากเราหรือว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรายได้มันไม่ดีอย่างที่ควรเลยเข้าไปจากเราแล้วเราถึงจะเห็นว่าเราโดนโกงไปนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามให้มันอยู่ในสายตาเราได้ควบคุมได้ทั่วถึงหรือหาใครที่ไว้วางใจได้โดยที่เป็นญาติพี่น้องของเราหรือเป็นคู่ครองของเราเองเป็นคนไปควบคุมคอยดูแลจะดีกว่านะคะ สำหรับใครที่ ชอบเล่นหุ้น ผู้ที่เกิดปีกุนใครที่เล่นหุ้นอยู่อยากรู้ว่าหุ้นครึ่งปีแรกจะเป็นยังไงเล่นได้เลยเต็มที่สำหรับผู้ที่เกิดปีกุนหุ้นของคุณไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็จะส่งผลกำไรให้คุณนะงอกเงยได้มากกว่าเดิมแต่สำหรับใครที่ชอบเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซื้อมาขายไปแล้วจะประสบความสำเร็จไหมในช่วงครึ่งปีแรกประสบความสำเร็จอยู่นะคะซื้อมาขายไปได้อย่างคล่องแต่ก็ต้องระวังไอ้ตรงที่เรียกว่าจะเจอที่ที่เจ้าที่แรงเนี่ยสินะคะเจอที่ที่เจ้าที่แรงได้ เจ้าที่แรงแล้วกว่าเราจะขายได้นี่ก็อาจที่จะต้องมีการบนบานศาลกล่าวกันเกิดขึ้นขออนุญาตเขาเกิดขึ้นแต่ก็เรียกว่าเจ้าที่แรงเจ้าที่ดุก็จริงแต่ถ้าเราเข้าถูกจุดเราไหว้ถูกจุดเนี่ย ก็ขายได้คล่องอยู่นะคะ สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่อยากรู้ว่าเจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยโอบอ้อมอารีพูดจาดีอ่อนน้อมถ่อมตนเข้ากับคนได้ง่ายนะคะ ลูกน้องเพื่อนร่วมงานถึงได้รักเราอยู่นะคะ ทีนี้เจ้านายล่ะเราได้เจ้านายไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผู้ที่เกิดปีกุนเจ้านายไม่ค่อยเห็นคุณค่าของลูกน้อง มีแต่จะเหยียบย่ำลูกน้องอย่างเดียวอะไรที่ดีไม่เคยชื่นชม แต่อะไรที่ทำผิดทำพลาดอาจจะหักเงินมั่งหรือไม่ก็กดเราซะต่ำเตี้ยติดดินไปเลยไม่เห็นคุณค่า หรืออาจจะดูถูกลูกน้องด้วยซ้ำไปอาจจะไปเราอาจจะเจอบริษัทที่เรียกว่าเจ้านายไม่ค่อยโอเคกับเราเท่าไหร่นะแต่ก็ต้องทนทำ ยังต้องทนทำต่อไปก่อนนะคะ เรามาดูถึงสำหรับคนที่มี กิจการของตัวเองนะคะ มีลูกน้องบริวารล่ะลูกน้องบริวารรักคุณดีนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็รักลูกน้องดีใช้พระคุณมากกว่าพระเดชทำให้ลูกน้องชื่นชมและก็ไม่ไปจากคุณง่ายๆนะคะ ได้ลูกน้องดี สำหรับใครที่ <coughs> อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อยากรู้ว่าโสดอยู่อยากจะมีคู่จะได้มีคู่ไหมนะคะ เรามาดูว่าคนโสดจะเป็นยังไง คนโสดจะเจอคนดี เจอคนเก่ง เจอคนมีความสามารถเข้ามา แต่เป็นคนค่อนข้างขี้หึง และไม่ได้หึงธรรมดา หึงมาก หึงรุนแรงนะคะ ทีนี้ ใครที่มีคนที่คุยอยู่แล้ว อยากรู้ว่าจะได้สานสัมพันธ์กันเพิ่มมากขึ้นไหม บอกได้เลยว่าใครที่มีคนคุยอยู่แล้ว มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะคะ แต่สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะ ในช่วงนี้คู่ครองของคุณเป็นยังไง คุณมัวแต่ทำงาน หรือบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา เขาก็เลยไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวคุณ หรือบางทีคุณจะมีความรู้สึกว่าคู่ครองของคุณเนี่ยข่มคุณเหลือเกิน ไม่เห็นคุณค่าเลยข่มคุณทั้งต่อหน้าและต่อหน้าคนอื่น แล้วก็อยู่ในบ้านหรืออยู่ในที่สาธารณะเนี่ย จะเจอคู่ครองที่ค่อนข้างที่จะข่มเราไม่ค่อยเห็นคุณค่าของเรา แล้วตัวเราเองก็หยวนหยวนยอมยอมมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะหรืออีกทีนึงก็อาจจะเป็นว่าคุณชอบข่มคู่ครองของคุณได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูว่าถ้าเราข่มเขาแล้วเขานิ่งเขาเฉยเนี่ยเขาก็เสียใจเป็นนะ เพราะฉะนั้นอย่าทำแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกคู่ครองของเราข่มอยู่ไม่เห็นคุณค่าของเราอยู่ เราก็ควรจะพูดกับเขาบ้างว่า ถ้าอยู่ที่บ้านเราหยวนหยวนยอมยอมแต่ถ้าออก ไปในพื้นที่สาธารณะ ก็ควรให้เกียรติกันบ้าง คุยกันดีๆ มันก็จะได้มีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ ทีนี้เรามาดูถึงสุขภาพของผู้ที่เกิดปีกุนกันบ้างว่าจะเป็นยังไง สุขภาพของผู้ที่เกิดปีกุลในที่นี้อาจจะเป็นเรียกว่า ระวังการที่น้ำในหูไม่เท่ากันนะอาจจะมีอาการตื่นมาแล้วมึนงงบ้านหมุนมาจากสาเหตุที่น้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วก็มีอาการเจ็บคอไอมีเสมหะต่อมทอนซิลอักเสบเป็นหวัดเป็นไทรอยด์เกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นรุนแรงนะไม่ถึงขั้นรุนแรงสำหรับผู้ที่เกิดปีกุล ระวังการที่กินข้าวเนี่ยสำคัญมากเลยกินข้าวไม่ค่อยเป็นเวลาหรือบางทีอาจจะกินมั่งไม่กินมั่งมื้อนี้กินมื้อนั้นไม่กินอะไรเงี้ยเรียกว่าน้ำย่อยออกมาเอาใจไม่ถูกไม่รู้จะออกเวลาไหนดีนะคะมันก็จะทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการกั้นปัสสาวะจะระวังกระเพาะปัสสาวะอักเสบอาจจะทำให้ ฉี่ติดขัดแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นนิ่วได้นะคะ <coughs> ระวังเรื่องการเป็นตะคริวที่น่องนะคะการเป็นตะคริวที่น่องอาจสำหรับผู้หญิงก็ใส่ส้นสูงสูงมากเกินไปสำหรับผู้ชายก็อาจที่จะออกกำลังกายแล้วไม่ได้วอร์มตัวเองก่อนแล้วเป็นตะคริวที่น่องขึ้นมาก็ต้องระวังด้วยนะคะ ก็นอกนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลถ้าจะถามถึงว่า เรามาดูถึงเรื่องขออภัยเรามาดูถึงเรื่องว่าวัยรุ่นวัยเรียนนะคะวัยรุ่นวัยเรียนที่ กำลังจะ ปีการศึกษาใหม่แล้วกำลังจะต่อมหาลัยจะได้มหาลัยที่ฝันในฝันไหมจะได้คณะที่ชอบไหมนะคะคุณจะได้มหาลัยในฝันได้คณะที่ชอบแต่คณะที่ชอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชอบจากตัวคุณนะมันอาจจะชอบเพราะว่าเพื่อนฝูงพาไปคุณจะทำตามที่เพื่อนฝูงชักจูงไปแล้วก็ได้คณะที่ เพื่อนชอบแล้วเราก็เลยต้องชอบไปกับเพื่อนด้วยนะคะแต่ถามว่าได้ไหมก็ได้ในสิ่งที่เราชอบนั่นแหละนะคะในเมื่อเพื่อนชอบเราก็ชอบด้วยก็จะเป็นลักษณะนั้น เรามาดูถึงว่าสังคมมองผู้ที่เกิดปีกุลเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือมีน้ำใจนะคะ ดังนั้นเมื่อเรามีน้ำใจเกิดขึ้นเนี่ยแล้วธุรกิจที่เราทำล่ะมันจะเป็นยังไงในช่วงครึ่งปีนี้สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวทำอยู่แล้วนะคะอยากรู้ว่าธุรกิจที่ทำในช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นยังไงธุรกิจเนี่ยมันเหมือนกับว่ากำลังที่จะมีคนมาเลียนแบบเรานะหรือเราอาจที่จะทำไปเลียนแบบใครอยู่ระวังการที่ว่าเราไปเลียนแบบเขาแล้วมันมีลิขสิทธิ์ไหมถ้ามีลิขสิทธิ์ระวังการถูกฟ้องร้องเกิดขึ้นได้แต่ถ้าไม่มีลิขสิทธิ์เป็นการที่ว่าไปขายซ้ำขายเลียนแบบหรือทำอะไรที่เลียนแบบเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีปากเสียงกันได้อาจที่จะมีทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมไอ้ที่มีปากเสียงไอ้ที่ต้องทะเลาะกันก็เพราะเราประสบความสำเร็จมากกว่าเขาเขาจึงไม่พอใจเขาจึงหมั่นไส้เกิดขึ้นได้แล้วอีกที่สำคัญเขาอาจจะคิดว่าเขาทำมาก่อนเขาอยู่มาก่อนด้วยนะคะ เรามาดูถึงเรื่องโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภจะมีไหมโชคลาภไม่มีนะ โชคลาภยังไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นเลยในตอนนี้ถ้าจะได้จริงๆ มันน่าจะได้มาจากเรื่องงานมากกว่านะคะ ได้จากเรื่องงานและงานอะไร เป็นงานที่เกี่ยวกับการแข่งขัน อย่างเช่นว่าใครทำงานประมูลอ่ะ คุณจะได้โชคลาภตรงนี้เลย คุณจะประมูลสำเร็จนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับการแข่งขันหรือเป็นนักกีฬา หรือถ้าเป็นนักกีฬาเนี่ย มันก็จะได้คุณมีโชคลาภในการที่จะได้เหรียญทองได้ชัยชนะกลับมานะคะ เรามาดูถึงศัตรูดีกว่าศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหมสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลศัตรูเปิดเผยไม่มีนะทำอะไรเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีความสามารถที่เหนือกว่า แต่ศัตรูลับๆล่ะศัตรูลับๆในที่นี้ก็ยังไม่ได้คิดทำอะไรผู้ที่เกิดปีกุลได้แต่เก็บสะสมในสิ่งที่คุณผิดพลาดเอาไว้ก่อนแล้วก็จะโจมตีเราในที่หลังนะคะ รอว่าเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรผิดพลาดอีกทีนึงปุ๊บเขาจะเอาไอ้ที่เขา สะสมเอาไว้ที่เขาเรียนรู้เอาไว้ที่เขาดูเอาไว้ว่าคุณผิดพลาดตรงนี้เอาไปเพิ่มเติมแล้วเอาไปทำให้คุณเนี่ยแย่หนักยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นศัตรูลับๆกำลังจ้องจับผิดหาความผิดของคุณอยู่คุณก็ต้องไม่ควรที่จะทำอะไรที่มันผิดพลาดหรือถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดก็อย่าไปพูดให้ใครฟังแล้วก็รีบแก้ไขซะมันจะได้ไม่มีใครมาโจมตีเราได้มันจะได้ไม่มีใครมาทำอะไรเราได้นะคะเพราะว่าสำหรับผู้ที่เกิดปีกุลแล้วบอกได้เลยว่าชีวิตต้องปรุงแต่งสักนิดนึงให้มันดีขึ้นอย่าทำอะไรที่มันจมปักอยู่กับเรื่องเดิมๆจนเกินไปหรืออย่าใช้ชีวิตที่มันเป็นแบบเดิมๆเกินไปปรุงแต่งตัวเองให้มันดีขึ้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วยนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีกุลแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ